นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Catalyst: How to Change Anyone's Mind ของ Jonah Berger หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มล่าสุดของเขาและผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะช่วยให้ใครหลายๆคนมองการโน้มน้าวเปลี่ยนไปจริงๆแล้วหนังสือแต่ละเล่มของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงกันแล้วสิ่งที่แน่นอนว่ามีหลายคนที่ไม่ชอบแต่ผมกลับมองว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าอาจจะมีการที่พูดซ้ำคล้ายๆกันหรือแม้กระทั่งการที่เราฟังอะไรบางอย่างหรืออ่านอะไรบางอย่างเรากลับพบว่ามันก็คล้ายๆกันไปหมดไม่ว่าจะคนเขียนคนอื่นหรือแม้กระทั่งใครก็ตามแต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือหนังสือทุกเล่มย่อมมีประโยชน์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นรีเสิร์ชใหม่ๆอ้างอิงใหม่ๆหรือว่าบางคำหรือว่าบางประโยคที่เราเคยอ่านได้ยินแต่เรากลับหลงลืมมันไปสิ่งเหล่านี้แหละมันช่วยให้เราย้ำเตือนตัวเองแล้วก็มองเห็นในสิ่งที่เราควรมองการอ่านซ้ำๆหรือการทำซ้ำเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเร่งปฏิกิริยาให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงไปผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นมันจะต้องเริ่มจากการทำให้เขาเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆการที่เราจะสร้างสมมุติฐานหนึ่งขึ้นมาให้เขาเชื่อเราจะต้องรู้พื้นฐานเขาก่อนอย่างแรกเลยคือเราพยายามทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสมมุติฐานอะไรก็ตามเราพยายามพิสูจน์มันด้วยตัวเองก่อนเมื่อไหร่ก็ตามให้เราทำสิ่งเหล่านั้นต่อไปเรื่อยๆเราจะมั่นคงแล้วว่าเราทำแบบนี้มาถูกทางแล้วการที่เราจะโน้มน้าวคนอื่นได้ดีเราจำเป็นต้องทำให้เขาเห็นให้เขาตระหนักรู้แล้วก็ตกผลึกขึ้นมาสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมมีความเชื่อว่าผู้เขียนเนี่ยเขาได้นำเสนอในสิ่งที่มันเป็นจริงๆมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเชื่อเขาได้นะเขาน่าไว้ใจความเป็นคนน่าเชื่อถือเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆและเป็นอันดับต้นๆเลยในการที่เราจะเชื่อเขาและเราก็จะถูกโน้มน้าวไปด้วยหลักของการลดมี5องค์ประกอบเข้าด้วยกันได้แก่ 1. สร้างปฏิกิริยา 2. การมอบให้ 3. ระยะทาง 4. ความไม่แน่นอนและ 5. การเข้าร่วมทั้ง5สิ่งนี้มันเป็นตัวช่วยในการลดแรงเสียดทานต่างๆตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reduce และผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันทำให้เรามองเห็นบางอย่างที่มันเป็นไปจริงๆอย่างเช่นการสร้างปฏิกิริยาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าการที่เราจะไปทำอะไรใครหรือว่าพยายามดึงหรือโน้มน้าวใครเราต้องทำให้เขามีความรู้สึกกับเราก่อนการมอบให้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมันคือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจถ้าเกิดสมมติเราจะโน้มน้าวเขาเราจะทำให้เขาเชื่อเราแต่เราไม่เคยให้อะไรเขาเลยสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ทำให้เขาเชื่อถือเราได้จริงๆระยะทางสิ่งเหล่านี้มันคือเหมือนกับว่าการที่เราจะโน้มน้าวใครเราต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรบางครั้งเราอาจจะรีบไปหรือเปล่าช้าไปไหม สิ่งเหล่านี้จะต้องใช้เวลาเป็นตัวประกอบหลักถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรีบเกินไปบางทีเขาอาจจะดูว่าคุณกำลังโน้มน้าวเขารุนแรงไปหรือเปล่าหรือว่าบางทีคุณไม่ยอมเข้าประเด็น get to the point มันก็หมายความว่าเขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณสื่อจริงๆว่าคุณต้องการโน้มน้าวหรือว่าให้เขาฟังอะไรกันแน่ต่อมาความไม่แน่นอนผมเชื่อว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าเราไม่สามารถอธิบายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมาได้ยังไงมันก็จะมีผลต่อความคิดอีกคนหนึ่งต่อไปด้วยว่าเฮ้ยความไม่แน่นอนเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะมีอันเป็นไปได้นะเขาก็เลยสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาเพื่อโน้มน้าวให้เราว่าใช้อันนี้สิทำแบบนี้สิชีวิตจะแน่นอนมากขึ้นเราใช้หลักความไม่แน่นอนเพื่อสร้างความแน่นอนให้กับเขาและเขาก็จะมีความรู้สึกเชื่อไปกับเราว่าโอเคการที่คุณแนะนำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีมันทำให้เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้ชีวิตเขาแน่นอนมากยิ่งขึ้นและอันดับสุดท้ายก็คือการเข้าร่วมผมว่าอันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าหลายคนเพิกเฉยมันดีกว่าหลายคนไม่ยอมเข้าใจว่าการเข้าร่วมเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราสื่อจริงๆการที่เราเข้าถึงเขาหรือเขาเข้าถึงเรามันจะมีความหมายเดียวกันก็คือเราอยู่ร่วมกันเราเข้าใจสิ่งเดียวกันเรามองภาพเดียวกันสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เขาเข้าใจแล้วก็ลดแรงเสียดทานในการโน้มน้าวไปได้บางครั้งเนี่ยการโน้มน้าวไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือพยายามเข้าใจผู้คนให้มากเรียนรู้จากเขาไม่เอาตัวเองที่ตั้งแล้วก็ไม่พยายามไปบังคับเขาเมื่อเราพยายามโน้มน้าวคนอื่นความเชื่อใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้แสดงออกถึงความจริงใจก่อนเป็นอันดับแรกและนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆว่าเราจะไม่เป็นการบังคับเขาเราจะมอบข้อเสนอให้เขาใหม่ให้เขามองดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช่วยชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่านี่เป็นชีวิตของเขาเขาควรจะเลือกชีวิตเขาให้กับตัวของเขาเองเหมือนกับว่าเราหยิบยื่นข้อเสนอต่างๆทั้งดีและไม่ดีให้กับเขาและโลกนี้ก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันทุกคนก็จะมีหน้าที่เลือกว่าเราจะไปตรงนี้หรือเปล่าถ้าพูดกันให้ลึกซึ้งกว่าเดิมก็คือเราถูกโน้มน้าวด้วยสื่อโซเชียลมากมายเราถูกโน้มน้าวด้วยธรรมชาติด้วยกิเลสแล้วเราทำสิ่งนั้นหรือเปล่าเราพยายามทำตามมันไหมถ้าเกิดสมมุติเราไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราทำเราก็อาจจะต้องเข้าไปในเกมเกมนั้นมันทำให้เราเสียใจมีความสุขมีความทุกข์และมีอารมณ์ต่างๆมากมายประกอบเข้าด้วยกันเรียนรู้เบื้องหลังบุคคลที่เรากำลังโน้มน้าวว่าเขาเจอเรื่องอะไรมาบ้างแล้วเขาสามารถรับฟังสิ่งใดได้บ้างอันนี้มันเป็นเหมือนกับการรู้ background ว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไงมีปมชีวิตอะไรมาบ้างการที่เราเรียนรู้แบบนี้มันทำให้เรา get to the point ได้เร็วสามารถที่จะพูดประเด็นในสิ่งที่เราอยากที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ไวมากขึ้นถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดจริงๆมันก็ยากเขาจะถูกโน้มน้าวแล้วบางครั้งเนี่ยการโน้มน้าวมันก็มีทั้งดีและไม่ดีหลายคนก็อาจจะมองว่าคนคนนี้เขากำลังโน้มน้าวเราอยู่หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเป็นภัยมากยิ่งขึ้นเราก็พยายามทำให้เป็นธรรมชาติพยายามแสดงเหตุผลพยายามแสดงความจริงใจ ให้กับเขาจริงๆว่าฉันว่าข้อมูลนี้มันจำเป็นสำหรับคุณมากๆถ้าเกิดสมมติคุณได้ฟังได้อ่านได้เรียนรู้ชีวิตคุณจะดีมากยิ่งขึ้นสุดท้ายนี้ทั้งนี้การจะโน้มน้าวก็ควรจะเป็นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์เสมอสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ผู้คนในสังคมเติบโตไปพร้อมๆกับเราผมอยากจะแนะนำใครที่อยากโน้มน้าวคนอื่นชักชวนชักจูงหรืออะไรก็แล้วแต่ไปในทางที่ดีเท่านั้นคุณจะเป็นใครก็ตามมันไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าคุณได้พยายามทำเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริงหรือเปล่าคุณมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้สนใจอะไรใครทั้งนั้นการโน้มน้าวนี้อาจจะไม่สำเร็จผลก็ได้แถมมันก็จะเป็นการที่เราโน้มน้าวแบบไม่สร้างสรรค์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการโน้มน้าวเป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรคุณจำเป็นต้องใช้มันให้ถูกวิธีเพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด #Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ